สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พาทุกคนมาตรวจระเบียงด้านนอกกันนะครับ ว่ามีเคสกรณีอะไรบ้างอย่างไรบ้างนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ผมเห็นเป็นน้ำขังนะครับ ระเบียงด้านนอกค่อนข้างเยอะ แล้วก็พื้นผิวนะครับ ค่อนข้างขรุขระหรือไม่เรียบนั่นเองนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ถ้าสังเกตพื้นที่ส่วนมากนะครับ เป็นพื้นขัดมันนะครับ แต่ว่าอย่างที่เราตรวจพบนะครับ ตอนนี้ก็คือพื้นเขาไม่สม่ำเสมอกันนะครับ โอเคครับ ในส่วนของงานแก้ไขเองนะครับ ก็คือ 1 นะครับ การแก้ไขเรื่องของพื้นนะครับ ควรขัดและปรับแต่งพื้นใหม่นะครับ ในส่วนของพื้นที่ผิวไม่เรียบนะครับ 2 คือพื้นที่ไม่ได้ slope ตัวนี้ต้องปรับใหม่เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือว่าเราต้องปรับน้ำนะครับ หรือบริเวณนั้นๆ ให้ลงรูระบายน้ำหรือท่อ for drain นั่นเองนะครับ โอเคครับเนาะก็อย่างที่เห็นนะครับ น้ำขังค่อนข้างหลายที่เลย น้ำขังมีผลอย่างไรนะครับ น้ำขังพวกนี้นะครับจะมีผล1นะครับ พวกคราบแล้วก็ 2 คือกลิ่นนะครับ โอเคครับ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับในการตรวจของพื้นที่เคสนะครับ ที่ยกตัวอย่างในวันนี้